สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนซ่อมเสริม เรื่องความเข้มเสียงและระดับความเข้มเสียง เตรียมสมุดและปากกาให้พร้อมแล้วเริ่มเรียนกันได้เลย จากโจทย์กำหนดให้กำลังของเสียงหรือ P เท่ากับ 1.256 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 วัตต์ และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง หรือ R เท่ากับ 10 เมตร เนื่องจากเสียงกระจายรอบทิศทางพื้นที่จึงเป็นทรงกลม แทนค่า R เท่ากับ 10 เพื่อหาพื้นที่ทรงกลมจากสูตร 4 พาย r ยกกำลังสอง เมื่อได้พื้นที่จึงนำไปแทนค่าในสูตรความเข้มเสียง I เท่ากับ P ส่วน A แก้สมการจนได้คำตอบค่า I จำรหัสนี้ไว้หากฟังไม่ทันแนะนำฟังให้จบก่อนแล้วค่อยจดบันทึก โจทย์ข้อ 2 กำหนดให้ความเข้มเสียงหรือ I เท่ากับ 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 วัตต์ต่อตารางเมตร แหล่งกำเนิดเสียงโดยรอบได้ขนาดพื้นที่หรือตัวแปร A เป็นพื้นที่ทรงกลม จากตำแหน่งซึ่งห่างออกไป 2 เมตรแทนด้วยตัวแปร R แทนค่าตัวแปร R เพื่อหาค่าตัวแปร A จากสูตรความเข้มเสียง I เท่ากับ P ส่วน A เมื่อแทนค่า I กับ A จะได้คำตอบของกำลังเสียงหรือตัวแปร P โจทย์ข้อ 3 กำหนดให้ความเข้มเสียงหรือ I เท่ากับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 วัตต์ต่อตารางเมตร ความเข้มเสียงต่ำสุดที่หูมนุษย์ได้ยินหรือค่า I 0 เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตร สูตรการหาระดับความเข้มเสียงได้แก่เบต้าเท่ากับ 10 ล็อก I ส่วน I 0 แทนค่า I และ I 0 แล้วคำนวณหาค่าระดับความเข้มเสียหรือเบต้า จะได้คำตอบในหน่วยเดซิเบล โจทย์ข้อ 4 กำหนดให้เบต้าเท่ากับ 80 เดซิเบล และระยะห่างหรือ R เท่ากับ 5 เมตร เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงกระจายรอบทิศทางคำนวณหาพื้นที่ทรงกลมได้จากสูตร A เท่ากับ 4 พาย r ยกกำลังสอง แทนค่าเบต้าเท่ากับ 80 เดซิเบลในสูตรระดับความเข้มเสียงเพื่อหาค่า I แก้สมการเพื่อหาค่า I จนได้ค่า 10 ยกกำลังลบ 4 ตำแหน่งแรกที่ระยะห่างออกไป 5 เมตร ได้พื้นที่กระจายเสียง 314 ตารางเมตร แทนค่าในสูตร I เท่ากับ P ส่วน A เพื่อหาค่า P หรือกำลังของเสียง ตำแหน่งที่ 2 อยู่ห่างออกไป 50 เมตร จากนั้นคำนวณหาค่าพื้นที่ทรงกลมของตำแหน่งที่ 2 แม้ตำแหน่งห่างออกไปจากเดิมแต่กำลังของเสียงมีค่าเท่าเดิม หาค่าความเข้มเสียงใหม่โดยใช้กำลังเสียงเท่าเดิมแต่เปลี่ยนขนาดพื้นที่ จากคำตอบก่อนหน้านี้ความเข้มเสียงที่ตำแหน่ง 5 เมตร ได้ 10 ยกกำลังลบ 4 หน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร และที่ตำแหน่งห่างออกไป 50 เมตร ความเข้มเสียงเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 6 วัตต์ต่อตารางเมตร ผลต่างระดับความเข้มเสียงที่ตำแหน่งต่างกันสามารถหาได้จากสูตร 10 log I 1ส่วนด้วย I 2หรือหาจากสูตร 20 log R 2ส่วนด้วย R 1ก็จะได้คำตอบเท่ากัน ฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้ เขียนโจทย์และวิธีทำลงในกระดาษ เสร็จแล้วส่งภายใน 5 วันหลังจากดูคลิป